สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกตามเคยนะคะ กับช่องตามใจ มุกดาค่ะ วันนี้ทุกคนคะวันนี้มุกดาจะมาตามคำขอค่ะ ผัดกะเพราจานยักษ์จ้ะ เดี๋ยวเราจะมากินผัดกะเพราจานยักษ์กันจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินกันสองคนนะคะ พันค่ะ ลูกสาวเราเองจ้ะ กินกันเลยค่ะ ดูซิว่าจะกินหมดเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะแย่งใครอ่ะกินเร็วๆลูก
เอาขอน้ำปลาหน่อย ขอน้ำปลาหน่อย
น้ำปลามะนาวจ้ะ เดี๋ยวดูเป็นไตวายนะคะ
เราต้องไข่ด้วยเฮ้ย
ทุกคนคะวันนี้ โคตรมาแรงมากเลยจ้ะ
อืม เผ็ด แต่อร่อย อืม
และอีกเช่นเคยค่ะ
อะไร
เพิ่งทำงานเสร็จมา เราไม่พูดมากค่ะ ได้แต่มองตากันค่ะ
เราก็จะมากิน
หน้าบานเป็นกระด้งเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ กินยาวค่ะวันนี้ ธรรมดาละ ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้นะคะ
กินแล้วอ้วนเลยค่ะ
โอ้โหดูนี่ดูนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหดูนี่ เอาไปเนี่ย วันนี้มันไม่พูดมากจ้ะมันหิว อือหือ น้ำปลามะนาวอร่อยจ้ะ วันนี้ เรา จะกินให้หมดค่ะทุกคน
แล้วถ้าไม่หมดล่ะ
หมดสิคะเรื่องอะไรจะไม่หมดละจ๊ะ ฝนกำลังจะมาแล้วจ้ะ
มันอะไรในปากเลย
มันละลายในปากจ้ะ เดี๋ยวจะหกกูทุบ เดี๋ยวจะหกกูทุบ
ไม่ทันแล้ว
เขาเรียกว่าโลนจ้ะที่บ้านเรียกโลน สบายมากค่ะ เหมือนมึงยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะจ้ะ ได้เยอะจ้ะ ทำหน้าลอยด้วยค่ะหน้าตบมากเลยจ้ะ เริ่มตึงค่ะเริ่มตึงค่ะ โอ้เลขน้อยเดียวเองนะเนี่ย จกจะกลับหมดเดี๋ยวดูสุดท้ายเลือกข้าวนะตาย ทุกคนคะ เหลือแต่ข้าวค่ะกลับหมด มันควานจับกินหมดเลยค่ะ โอ้ยอร่อยจริงๆค่ะ อุ้ย กลับหมดยังมีน้ำปลานะคะน้ำปลายังมีจ้ะ โอ้โห อยากให้ลูกสาวมากินอาหารจานยักษ์คือผัดกะเพราใช่ไหมคะฉันจัดให้เธอแล้วจ้ะ มันสบายมากจ้ะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ เผ็ดไม่มากแต่อร่อยจ้ะ อย่าทำท่าอ่อนแอใครเห็นสิลูก ทุกคนคะ ลูกสาวบอกว่าอร่อยมากแล้วอยากกินต่อค่ะเชิญจ้ะลูก รอยยิ้มแบบแห้งมากค่ะ
ก็คือ
อยากกินอีกเหรอ ทำไมคะ ทำหน้าไปต่อได้ค่ะโอ้สบายจ้ะ อุ๊ยขอโทษนะคะ ก็อันนี้ค่ะ มันเป็นเองค่ะมันก็ไวทองจ้ะไวทอง แต่มันอร่อยจ้ะ โอ้ย โอ้โหสุดๆเลยค่ะทุกคน
อิ่มสุดๆเลยค่ะ
ให้หมดสิลูกอร่อยทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยว อัตราเนี่ย
อืมอืม
ดูสิคะ ทุกคนคะมองหน้ากันล็อกแรกล็อกแรกค่ะ ทุกคนคะ คลิปนี้คลิปของมุกดาจะไม่มีการตัดต่ออะไรนั้นนะคะ ทุกคนมาบอกว่าอยากให้ มุกดากับลูกสาวอ่ะ กินผัดกะเพราจานยักษ์นะจ๊ะแต่ว่า
มันเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> เราขอโทษมันเยอะค่ะดิฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะค่ะแต่ว่าคือว่าแฟนคลับเข้ามาเราก็ต้องทำให้ใช่ไหมคะแต่ว่า คือ เราไม่ใช่พีทอินแรกนะคะ <laughs> คือเราเป็นคนธรรมดาค่ะแต่ว่าอร่อยค่ะเราก็ทำให้แล้วนะคะอาหารจานยักษ์ที่ทุกคนเข้ามาค่ะผัดกะเพราจานยักษ์ค่ะจ้ะ ลูกสาววัดเป็นตื้อนะคะชอบหัวเราะอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe ให้ตามใจ มุกดาด้วยนะจ๊ะเข้ามาถ้าทำไม่ได้ก็อย่าโกรธกันนะคะ <laughs> ฉันก็เต็มที่แล้วเหมือนกันนะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ